สวัสดีค่ะ สิ่งใหม่เลยนะคะ fierce สุดๆนะคะ วิงวอน Exchange Bowkylion นะคะ วันที่เลวร้ายใครเห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไหร่ ข้ามอะไรด้วยกันมาตั้งมากมาย บางอย่างก็อยากที่จะปรับรับมันให้ได้ จนวันที่ต้องจบก็พบว่าใจเราเองที่ยังค้างคา รักของฉันที่เดิมก็ยังหมุนหา มันยังรอเวลาอยากกลับมาแก้ไข ทำความเข้าใจว่าเรานั้นยังคงเปลี่ยนใครไม่ได้ จำเป็นบทเรียนจากไฟให้ได้เรียนรู้ จนเจออีกครั้งเพิ่งเข้าใจ เสี